มันแม่นบ่ มันแม่นบ่ เฮ็ดงานอยู่ห่างไกล ออกหน่วยหน้าแหล่หน้าดำ เป็นหยังตำแหน่งคือมาบ่ฮอด เซเว่นก็บ่มีเข้า มันแม่นอยู่บ่ มันแม่นอยู่บ่ มันเป็นธรรมอยู่บ่แนวนี้
โอ้ยโอ้ยความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนนี่ คนก็น้อยตำแหน่งก็ไม่มี โอ้ย เป็นวิชาชีพที่ขาดแคลนความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนหาความยุติธรรมให้หน่อยดิทำงานก็เหนื่อย คนไข้ก็มากเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน ช่วยหาตำแหน่งมาให้หน่อยมั่งดิ
นักกายภาพบำบัดอีกหนึ่งฟันเฟืองที่สำคัญในระบบสุขภาพของประเทศไทย เราไม่ได้ขออะไรมากครับ เราขอเพียงแค่ความยุติธรรมให้กับพวกเราบ้าง เราไม่ได้ขออะไรมากครับ เราขอเพียงแค่บรรจุให้เราบ้าง เราไม่ได้ขออะไรมากครับ เราขอเพียงแค่หันมาเหลียวแลพวกเราบ้างครับ
บัดเดี๋ยวนะครับยะการกะยิบตุกตุกยากยากวอนผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม ดูแลเฮาพ่องกะครับเนาะนักกายภาพบำบัดวิชาชีพชายขอบของกระทรวงสาธารณสุข